อ่า เจ๊เข้ามาในกลุ่มนั้นก่อน แล้วก็เอารูปมาฝาก หิวได้เหมือนกันเพราะว่า
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่าน เช้านี้ ตะวันแรกแห่งวัน ของเดือนเมษายน วันที่สิบ เรามา พบกันที่ ปลายจันทร์อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่ปลายจันทร์นี้บรรยากาศ เขตติดต่อจากจังหวัดจันทร์กับเกาะช้างจังหวัดตราด หมู่บ้านที่ เต็มไปด้วยโฮมสเตย์ ติดกับทะเลนะครับ มีสัญลักษณ์ของการทำประมง ครับมีไม้ปักขึ้นจาก ทะเลขึ้นมา เช้านี้เรือประมงเล็กๆนะครับ ทั้งออกทั้งเข้าหาปลากันไปเก็บอุปกรณ์การดักปลา และที่พื้นที่รอบๆโฮมสเตย์ นะครับ ของทุก หลังนะครับ จะมีการทำประมง นอกจากทำประมงรอบๆที่พักแล้วนะครับ ที่พักของแต่ละแห่งนั้นจะอนุรักษ์ไว้ ให้ ผู้เข้าพัก ตกปลาและจับปลาในทะเลนะ เพราะฉะนั้นปลารอบๆนี้จึงชุกชุม นอกที่พักจะเป็น หมู่บ้านของประมง ที่ปลูกอยู่ในน้ำไม่มีแผ่นดินนะครับ เขาเรียกหมู่บ้านไร้แผ่นดินตลอดเส้นทางซ้ายขวาของ ทะเลแถวนี้นะ แล้วมาดูที่เลี้ยงปลาอยู่ รอบๆที่พัก นะครับ อวนนี้ตะข่ายนี้ ข้างใน จะเลี้ยงพวกปลาฉลาม ครับกระชังแต่ละใบ ก็จะมีปลาอยู่ ปลาตัวใหญ่แค่ไหน จะเห็นได้ ชัดๆก็ตอนที่ให้อาหาร ตอนนี้ไม่ได้ให้อาหาร เราจะเห็นปลาได้ชัดไหมก็ต้องดูกันครับ มีทั้ง แบบปิดข้างบนแล้วก็ไม่ปิดนะ ครับดูปลากันครับ นี่เป็นปลาทะเล ดูขึ้นมาฮะตัวใหญ่มาก แล้วมาดู ตะวันนะครับ อืม แล้วก็ เอานะครับ เพราะว่าจะมาให้อาหารปลา
บ้านหาปลา
เขาให้อาหารปลานะครับ
ยืนเข้าแถวตรงนี้ ยืนหันหันหน้าไปไหนดีคะมาหมดเลยเป็น
แต่ปลาที่นี่นะ พอได้กลิ่นเจ้าของมันจะหลบนะ
เดินเดิน หันหน้าแบบ นั้นแต่ เมื่อวานเนี่ย หันหน้ามาทางนี้หันมานี้นิดนึง ไปนิดนึง ไปถึงจะร่วง หนึ่งสองสาม ไอ้วะ เออ หนึ่งสองสามไหว้ขาไหว้ขา ไหว้ยังไงเนี่ย
ที่พักก็ แต่ละหลังนะครับทำสะพานเชื่อมกันหมด แต่เสานั้นปักลึกลงไปในทะเล เสานี้ปักลึกลงไปทะเล แล้วก็แต่ละหลังก็จะเชื่อมกันหมดนะ ทำสะพานเชื่อม กลางค่ำกลางคืนก็ลำบากระวังนะครับ เพราะว่า ไม่มี รั้วกั้นนะ ไม่มีรั้วกั้น
ไหนปลาจาระเม็ด มามามา พี่แต่จะนอนด้วยไหม
ครับบ่อเลี้ยงปลามีหลายชนิดแต่ชนิดที่ ฮิตกันมากก็ปลาฉลาม อันนี้ก็ เอ่อพอคนโตคนโตไม่เห็นนะคนโตไม่เห็นเด็กๆก็จะซุกซนกันอย่างนี้ เด็กๆจะซุกซนเล่นกันปีนไปดูปลาบ้างอะไรบ้าง ก็จะเลี้ยงปลากระชังกันแบบนี้ตลอดแนวนะ แต่กระชังไม่เหมือนกระชังปลาน้ำจืด อันนี้เป็นอวนเลยนะ ต้องเอาชนิดที่คงทน แต่ละหลังปลูกได้สวยงามนะ โต๊ะเก้าอี้ที่นั่งนี่ก็ทนนะครับ เพราะว่าใช้ ไม้แก่นทั้งหมด ปลาในกระชังนะครับจะมีปลาเก๋า
ปลาช่อนทะเล
ปลาช่อนทะเล
แล้วก็ปลาหมอทะเล
ปลาหมอทะเล
แล้วก็ปลาเฉียวหูช้าง
ปลาเขียวหูชะ
ปลาเฉียวเฉียวหูช้าง
ปลาเขียว
ค่ะเฉียว
หู
ปลาจาระเม็ดอ่ะ
จระเม็ด
ค่ะ แล้วก็ปลา ปลากระพงขี้เซา
ปลากระพงขี้เซา เออชื่อชื่อก็แปลกนะชื่อแปลก เขาจะเป็นอย่างนี้คล้ายๆกัน ที่นี่ก็มีศาลเจ้าแหลมย่านะ ที่นี่นอกจาก การประมงที่เป็นอาชีพหลักแล้ว ที่เป็นรายได้ดีที่สุดก็คือ การประกอบอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ เช่น ที่พัก ที่จะเป็นโฮมสเตย์ นะเป็นรีสอร์ท การประกอบอาหาร จากทะเล เครื่องดนตรีครับดนตรีก็กลางคืนก็มีดนตรีซึ่ง ว่าจ้างกันเป็นชั่วโมง เรือนำเที่ยวนะครับ เรือนำเที่ยว ที่เป็นแพ มีแพแล้วก็มีเรือลาก เรือนำเที่ยวที่ นั่งโล่งๆนะครับ พาเที่ยว ไปที่ ชม หมู่บ้านไร้แผ่นดิน และทะเลแหวก หรือชมนก นะครับ เหยี่ยวแดง และอื่นๆนะครับ ด้านอาหารการกินนั้นจุดขายก็คือ อาหารทะเลสดๆอาหารนั้นต้องมาตรฐาน สะอาดนะครับสะอาด ต้อง ต้องมีความขยันนะครับเช้าขึ้นมาต้องมาตรวจกระชังปลาเพื่อจะส่งขาย นี่คือฉลามอะฉลามทะเล ครับตัวเบ้อเร่อเลยละอยู่ในกระชัง เขาไม่ได้ขายกันในหลักเป็นกิโลละร้อยนะครับ ตัวเลขก็เป็นตัวเลขสี่หลักตัวเลขห้าหลักหกหลักนะครับ ฉลาม ขายในราคาอุตสาหกรรมนะครับ ก็อุตสาหกรรมนี้นอกจากขายทำเลพื้นที่แล้วขายอากาศด้วยนะฮะ อากาศบริสุทธิ์ก็ โฆษณาประชาสัมพันธ์ขึ้นราคาการให้บริการได้ ฤดูท่องเที่ยวของที่นี่ก็จะมีทุกฤดูนะครับ แม้แต่แสงตะวันก็เอามาขายได้นะครับตะวันขึ้น ตอนเช้าและตะวันตกตอนเย็น ครับก็ ข้าวต้มกาแฟมีตลอดนะ น้ำดื่มน้ำหวาน โปรดสังเกตนะฮะ รอบๆรีสอร์ทหรือโฮมสเตย์ก็มีไม้ประดับ ทุกหลังนะ มีสถานที่ออกกำลังกาย นะ ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆกัน สะอาดนะครับ ขายความบริสุทธิ์ของ ธรรมชาติ ก็ต้องขอร่ำลาทุกท่าน เช้านี้กับเจ้าของโฮมสเตย์ของที่นี่นะครับ วันนี้จะมาเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งแทนเลี้ยงไก่กับเป็ดนะครับ สวัสดีครับ